สวัสดีครับที่ผมมิสเตอร์โตโฮกับเกมเฮโลภาคหนึ่งเบียะจะอุ้ยอุ้ยคือภารกิจที่สามนี้เราในชัปเตอร์สามนี้เราต้องมาช่วยเอกตังกุญแจนะครับผมซึ่งมันบอกให้เราสเตลแล้วปกป้องทหารเราให้เรากูแต่กูไม่สนครับกูลุยเลย มึงหลบทำไมมึงหลบทำไมฮะอะไรเราอะไรเราโอเคโอเคนาวิกลุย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 นี่แน่เยบร้อย โอ้โหตรงนี้มันเลยครับมันสิครับมันสิครับโอเคเราทำได้เราเราจะคุ้มกันเราจะติดตามนายเองชีฟ โอ้ยโอ้ยเล้นเกมนี้แล้วค่อนข้างจะเจ็บคอเนี่ย ไม่ได้เจ็บคอที่อะไรนะเจ็บคอตอนผมตอนผมภาคที่แหละอะไรอะไรเมื่อกี้ใครยิงโอเคลำบากจริงต้องมาช่วยไอ้กระตันกุญแจเนี่ย และเมื่อกี้รู้สึกคอทาน,น่าจะบอกว่าถ้าเราเสียทาหารเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวคอทาน,น่าจะใจนี่มาให้เราเองจะเรียกกองหนุนมาให้เราเราต้องไปตรงนั้น อะไรโอ้ยสไนแรงนะบุ้ยโอ้โหมือสะโลมือสะท้อนสะท้อนเหรอ เฮ้ยออกมากูไม่ผิดนะกูไม่ผิดนะกูไม่ผิดนะมึงออกไปเองกูไม่ผิดมึงอยากไปโดนมึงเองอืม โอ้โหตรงนั้นก็มายิงยิง ตายตายตายหมดโว้มึงจะเข้ามาทำไมถ้าจำไม่ผิดนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่นั่นไงตัวบอลเล์ติด ติดเข้าไปเรียบร้อยพี่เบิ้มมาเป็นที่เคลียร์แล้วทหารวางกำลังเลยถึงว่าท่านอ่ะเรากำลังส่งกำลังเสริมมาให้ Once <pelled them? S 1> we're inside the ship I can home in on the captain's command neural interface. They'll probably be in or near the ship's b r i d g which should narrow our search. มากำลังเสริม oui. มามามากำลังเสริมกำลังเสริมพวกนี้จะไปกับเราเพื่อช่วยกับตันกุญแจออกมานะครับผมโอเคประจําพื้นที่ บินโอ้โหกราฟิกแอนิเมชันคตรเบสิกเลยพตดเบสิกเลยแอนิเมชันอุ้ยอะไรเนี่ยลองผล Contact. contact no covenant you had to open your mouth a long horn

กูจะเกลียดเอไอก็ตรงนี้แหละ <c oughs> คือมึมาางบ้ามั้มึงโยนระเบิดแล้วโดนตัวเองนี่ออตายหนึ่งตายสองเหลือกี่คนหนึ่งสองสามเด็ดตา สไนปเปอร์ของเฮโรในเกมเฮโรนี่เป็นอไอที่โคตรแรงโอ้ยูยิงขนาดนี้มึงไม่รู้อีกเหรอมึงกี่ตัวล่องหคนนี้นะวะ

Marines! Lock and load your weapons. Let's be ready to move. Okay. Yes, sir. sir! While the Covenant had us locked up in here, I overheard the guards talking about this ring world. They call it Halo. One moment, sir. Accessing the Covenant battle net. According to the data in their networks, the ring has some kind of deep religious significance. If I'm analyzing this correctly. They believe that Halo is some kind of weapon, one with vast, unimaginable power. That is true. The Covenant kept saying that whoever controls Halo controls the fate of the universe. Now I see. I have intercepted a number of messages about a Covenant search team scouting for a control room. I thought they were looking for the bridge of a cruiser that I damaged during the battle above the Ring, but they must be looking for Halo's. That's bad news. If Halo is a weapon and the Covenant gain control of it, they'll use it against us and wipe out the entire human race. Chief Cortana, I have a new mission for you. We need to beat the Covenant to Halo's control room. Marines, let's move. Yes, sir. Okay, sir. sir. Chief, you have the point. Shut up and get behind me. <laughs> โอ้ oh, ชี่ยารกิจ We should head back to the shuttle bay and call for evac ชีพภารกิจมันขำมากครับโอเคเมื่อกี้คนุนไอแฮมเมอร์แฮมเมอร์คนขับยานอะ่ะมันบอกแล้วว่าเสียใจด้วยนะเราเอายานมาจอดพื่อแม่แล้วครับตอนนี้มีคาร์บอนแนเฟ้าอยู่เต็มไม่เป็นไรเราใช้ยาคาร์บอนอนออกไปเองได้ So you. How E. Where are they? Okay. That's it. The drop ship is loose. Everybody, mount up. Let's get on board. Give me a minute to interface with the ship's controls. โอ้โหกับตันคนแจ k กับตันโหดมากขับยานชนไอ้ไอ้เจ้าฮันเตอร์แล้วก็หนีไปโอเค Covenant believe that what they call the Silent Cartographer is somewhere under this island. The cartographer is a map room that will lead us to Halo's control center. The island has multiple structures and installations. One of them contains the map room. We're approaching the LZ. It's going to be hot. Get set to cut off quick. Touchdown. Hey, Maureen. Okay, come on. โอเคขอมากูจจดให้โอ้โหมาอีกชุดหนึ่งโอเคโอเคโอเคมาเลยมาเลย ที่เโอ้โหรถมาพร้อมโอเคสำหรับคลิปที่3ก็ขอจบไปเพยงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ